แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่204รักษา เจ้า เจ้าทำอะไรลงไป หน้าหัวหมูของหวังฮันกลายเป็นสีม่วงราวกับหัวหมูตุ๋นที่ถูกวางยาพิษ สาวใช้ที่ถูกซ่งสือชูจับมือไปจิ้มที่ตัวของหวังฮั่นตัวสั่นระริกขึ้นมาทันที นางกลัวอย่างยิ่ง เมื่อรู้สึกว่าสาวใช้ตัวสั่นระริกซ่งสือชูจึงปล่อยมือนาง แล้วกระดิกนิ้วเรียกเซินเจินจูที่อยู่ในห้องเจ้ามานี่มาลงมือให้ข้าหน่อย ใบหน้าของเซินเจินจูซีดขาว นางไม่กล้า ซ่งสือชูก้มหน้าเหลือบมองหวังฮั่นแวบหนึ่ง ข้าสามารถทำให้เจ้าถ่ายเบาออกและจัดการปัญหาของเจ้านี่ให้เจ้าได้ หวังฮั่นหยิบหมอนบนเตียงแล้วขว้างใส่เซินเจินจู ตาบอดหรือไร แม่นางซ่งว่าอย่างไรก็ทำตามสิ ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องหรือเดี๋ยวจะเอาเจ้าไปขายให้หอโคมเขียวเสีย หวังฮั่นด่าไปชุดหนึ่งเซินเจินจูถึงค่อยเดินเข้ามาหาซ่งสือชูด้วยตัวสั่นเทา ซ่งสือชูมองเซินเจินจูที่ใบหน้าเผยความหวาดกลัวมุมปากของนางก็กระตุกเล็กน้อย เอาตั๋วเงินมาให้ข้า30,000 ตำลึงเงิน ให้ข้า30,000 ตำลึงเงินแล้วข้าจะลองรักษาเจ้าดูจะรักษาให้หายได้หรือไม่ข้าไม่รับปาก การผ่าตัดลักษณะนี้คล้ายกับการเกิดใหม่เหมือนกับการรักษาแขนที่ขาด ขนาดในยุครุ่นหลังยังเป็นเรื่องยากเลยแล้วนับประสาอะไรกับในยุคสมัยนี้ ให้เจ้าหมดเลย หวังฮั่นยัดตั๋วเงินทั้งหมดของตนให้ซ่งสือชู ซ่งสือชูรับเงินมาพร้อมกับรอยยิ้ม พอมองดูบาดแผลแล้วดวงตาของนางก็ฉายแววตื่นเต้น ตอนแรกนางต่อต้านที่จะรักษาหวังฮั่น แต่ตอนนี้ความคิดของนางก็ต่างออกไป ในเมื่อรับเงินมาแล้วก็ต้องทำงาน นางเป็นหมอที่เชี่ยวชาญและมีจรรยาบรรณ อีกอย่างตั้งแต่ข้ามภพนางก็แทบไม่ได้ทำการผ่าตัดให้ผู้ใดเลย โดยเฉพาะการเย็บแขนขาดอะไรเทือกนั้น โอกาสที่จะให้ลองยังไม่มีคงไม่มีผู้ใดเอานิ้วขาดหรือส่วนที่ขาดมาให้นางลอง ซ่งสือชูกระตือรือร้นที่จะลองเทคนิคการเย็บของนางไม่ได้ใช้มาเป็นเวลานานฝีมือไม่น่าจะแย่ลงนะ นางหยิบเข็มและได้ออกจากกล่องเล็กๆทำสายปัสสาวะแล้วยื่นมีดให้เซินเจินจู มานี่ใช้มีดกรีดตรงนี้ ซ่งสือชูใช้พู่กันขนนกขีดเส้นบนท้องของหวังฮั่น เซินเจินจูถือมีดที่มีรูปร่างแปลกตาด้วยมือที่สั่นเทาแม้แต่หวังฮั่นก็ยังตัวสั่น ใช้มีดกรีดที่ท้องของเขาแล้วยังใช้เซินเจินจูที่มือสั่นเป็นคนลงมืออีก เขายังอยากมีชีวิตอยู่นะ ถึงจะเป็นขันทีก็ยังดีกว่าตาย เพราะอย่างไรก็ตามหากอยากจะเสพสุขก็มีวิธีตั้งมากมาย หากข้างหน้าใช้การไม่ได้เขายังใช้ข้างหลังได้ ถ้าเช่นนั้นก็ไม่ต้องรักษาแล้ว ตัดทิ้งไปเลย เสียงของหวังฮั่นเบามากทั้งยังสั่นเครือไม่มีความมั่นใจเลยแม้แต่น้อย ซ่งสือชูขมวดคิ้ว พูดอะไร มั่นใจในตัวเองเข้าไว้เจ้ารีบลงมือเข้าสิ ซ่งสือชูถลึงตาใส่เซินเจินจู หวังฮั่นเองก็จ้องไปยังเซินเจินจูด้วยความประหม่า สายตาของทุกคนในห้องจับจ้องไปยังเซินเจินจู ความกดดันของเซินเจินจูเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหัน แล้วนางก็สลบเหมือดไปในทันที นางล้มลงเมื่อศีรษะกระแทกกับพื้นก็เกิดเสียงดังสนั่น ซ่งสือชูก้มลงหยิบมีดออกมา จากนั้นก็เหลือบมองคนที่เหลือที่อยู่ในห้องพลางขมวดคิ้ว หมอสวีอยู่ที่นี่ก่อน ส่วนคนอื่นออกไปให้หมด คนที่เป็นลมอยู่ก็พาออกไปด้วย ขณะที่กล่าวอยู่ซ่งสือชูก็ใช้เท้าเหยียบนิ้วของเซินเจินจูอย่างแรง ไม่ว่าเซินเจินจูจะเวียนศีรษะจริงหรือแสร้งทำนางก็ต้องชดใช้ ภายในห้องเหลือเพียงซ่งสือชูกับหมอสวีเท่านั้น ซ่งสือชูเลิกคิ้วใส่หวังฮั่น ภาพลักษณ์ของหวังฮั่นในฐานะคุณชายผู้สูงศักดิ์แห่งเมืองหลวงได้มลายหายไปอย่างสมบูรณ์ เขาเป็นเหมือนเนื้ออ้วนที่รอการถูกเชือดภายใต้น้ำมือของซ่งสือชู ทั้งอ่อนแอน่าสงสารและไร้หนทาง เขามองซ่งสือชูขยับเข้ามาใกล้พร้อมกับมีดที่เข้ามาใกล้หน้าท้องของตน ขอข้าบาดเจ็บที่ส่วนล่าง เจ้าจะมากรีดท้องข้าด้วยเหตุใด เสียงของหวังฮั่นเบามากเหมือนสาวน้อยที่เพิ่งแต่งงาน เขากังวลมากจริงๆว่าหกเสียงของเขาดังเกินไป จะทำให้ซ่งสือชูตกใจถ้าซ่งซื่อชูตกใจกลัวแล้วมือสั่นขึ้นมาคนที่จะบาดเจ็บก็คงเป็นเขา หวังฮั่นยอมรับชะตากรรมของตนเองแล้ว ฮวงจุ้ยเมืองถงน่าจะไม่ดี หลังจากที่เขามาที่นี่กลับไม่มีสิ่งใดราบรื่นเหมือนที่เมืองหลวง แต่ก็ชัดเจนว่าเมืองหลวงเป็นที่ที่พยัคฆ์หมอบมังกรซ่อน และก็เห็นได้ชัดว่าเมืองหลวงเป็นเมืองที่คนเช่นเขาควรอาศัยอยู่ ไม่เข้าใจ ซ่งสือชูขมวดคิ้วนางรู้สึกว่าหวังฮั่นเอะเกินไป นางเอากล่องยาฟาดศีรษะของหวังฮั่นแล้วเขาก็สลบไปในทันที เงียบสักที หมอสวีซึ่งเป็นผู้ช่วยของซ่งสือชูตกตะลึง การกระทำเช่นนี้หากเปลี่ยนเป็นเขาย่อมไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอน ขณะที่หมอสวีตกอยู่ในความอึ้งตะลึงซ่งสือชูก็ได้ทำการฉีดยาชาเข้าไปแล้ว และยังสอดสายสวนเข้าไปอีกแล้วด้วยครั้นเห็นหมอสวีกำลังเหม่อลอยนางก็เตือนเขาว่า ตั้งสติ หมอสวีกลับมารู้สึกตัวและเห็นท่อโผล่ออกมาจากท้องของหวังฮั่น โดยมีของเหลวสีแดงและสีเหลืองไหลออกจากท่อเขาก็ตกใจลนลานไม่รู้จะพูดอะไรดี หมอสวีในยามนี้รู้สึกว่าทักษะทางการแพทย์ที่เขาเรียนมาตลอดชีวิต ตอนนี้เหมือนเป็นเพียงความรู้ของเด็กน้อยเท่านั้น ดูไม่ออกเลยว่าการกระทำของหญิงสาวตรงหน้านี้คืออะไร ที่สำคัญคือใส่ท่อเข้าไปในท้องเช่นนั้นแล้วยังสามารถหายใจได้อย่างราบรื่นอีก มิหนำซ้ำยังมีชีวิตอยู่อีกด้วยนี่เป็นทักษะเวทมนต์อะไรกัน ซ่งสือชูไม่ได้สนใจท่าทางสงสัยของหมอสวี นางรีบทำเวลา ทำการเย็บชิ้นเนื้อทั้งสองเข้าด้วยกันพลางขมวดคิ้วมุ่น เนื่องจากยังมีอีกครึ่งหนึ่งที่เชื่อมกันอยู่จึงยังไม่เน่าเปื่อย แต่อย่างไรก็ตามเนื่องจากผ่านมาเป็นระยะเวลานาน เนื้อบางส่วนไม่สามารถใช้งานได้แล้วจึงต้องตัดทิ้ง น่าสงสารเสียจริงถึงแม้จะต่อกลับไปใช้งานได้เหมือนเดิม แต่ก็เกรงว่าจะส่งผลต่อการมีบุตร แต่ว่าคงเป็นเพราะการผ่าตัดอาจทำให้อึดมากขึ้น ไม่ว่าจะเย็บให้สมานอย่างไรก็ไม่เหมือนเดิมการรับรู้และความเร็วอาจล่าช้าลงแต่ผู้ใดจะสน หาใช่บุรุษของนางไม่ ซ่งสือชูเพ่งสมาธิในการทำความสะอาดและเย็บแผล นางถือชิ้นเนื้อสองชิ้นโดยไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งนั้นอยู่ในส่วนใดของร่างกาย นางถืออย่างไร้ความรู้สึกทำราวกับที่ถือเป็นเพียงชิ้นเนื้อหมู หลังเย็บแผลเสร็จก็พันผ้า ทั้งหมดเสร็จสิ้นในคราวเดียว หมอสวีรู้สึกว่าเขาไม่จำเป็นต้องอยู่ที่นี่เลยด้วยซ้ำและสิ่งเดียวที่เขาทำได้คือเช็ดเหงื่อของซ่งสือชู โชคดีที่เขาแก่แล้วจึงไม่มีความคิดอื่นใด ไม่เช่นนั้นหากเป็นตอนที่เขาหนุ่มกว่านี้ หากได้มาเจอสตรีเช่นนี้เขาคงทำใจหล่นหายไปแล้ว เขาไม่เคยคิดเลยว่าแม่นางซ่งผู้ซึ่งมีชื่อเสียงแปลกปลดจะมีความสามารถมากเช่นนี้ ซ่งสือชูถอนหายใจแล้วมองไปหมอสวี จากนั้นก็เอาท่อปัสสาวะไปไว้ข้างเตียงให้พ้นทาง ตอนนี้ยังไม่สามารถเอาออกได้ ต้องรอจนส่วนล่างจะสามารถขับน้ำเองได้ ซ่งสือชูล้างมือและปล่อยให้เรื่องที่เหลือเป็นหน้าที่ของหมอสวี พร้อมกับบอกว่าหลังจากที่เขาฟื้นต่อไปต้องทำอะไรอย่างไร หมอสวีจดจำแต่ละขั้นตอน เขาอายุปูนนี้แล้วยังต้องมาอดนอนขนาดนี้ ดวงตาของหมอสวีแทบจะลืมตาไม่ขึ้นแล้ว ทว่าสมองของเขายังโลดแล่นอยู่ยังไม่พักไม่ได้ เขารู้สึกไม่สบายตัว ซ่งสือชูยกถ้วยน้ำชาขึ้นมานิ้วของนางแตะถ้วยน้ำชา แล้วหยดน้ำก็ไหลออกมาจากมิติหนึ่งหยดจากนั้นก็ส่งถ้วยน้ำชาให้หมอสวี ดื่มน้ำสักหน่อย หมอสวีพยักหน้าและดื่มจนหมดถ้วย ทันใดนั้นเขาก็หัวเราะ อดหลับอดนอนมาทั้งคืนแค่ดื่มน้ำก็รู้สึกหวานแล้ว หวานจริงๆลำบากท่านแล้ว หลังจากกล่าวเสร็จซ่งสือชูก็เดินออกไป เหล่าองครักษ์ที่อยู่ด้านนอกรีบเข้ามาห้อมล้อมแต่ซ่งสือชูไม่สนใจผู้ใดทั้งสิ้น นางเดินออกจากเรือนไปทันที ส่วนเซินเจินจูที่ตามเข้ามาทำได้เพียงมองซ่งสือชูจากที่ไกลๆไม่กล้าเข้าไปใกล้ แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่205ท่านจอหงวน ซ่งสือชูออกมาจากเรือนหลังเล็กนั้นอย่างราบรื่น เดินออกไปทั้งที่ท้องและช่วงล่างของหวังฮั่นยังเปิดอยู่เช่นนั้น แต่ทว่าไม่มีผู้ใดกล้าขวางซ่งสือชูเอาไว้แม้แต่คนเดียว นางออกมาจากในอำเภอยามดึกพอกลับมาถึงหมู่บ้าน ก็ยังเห็นกู้จิงหยวนสวมเสื้อผ้าชุดสีดำที่ทางเข้าหมู่บ้านเหมือนเดิม ในยามนี้ทั้งร่างของกู้จิงหยวนเหมือนปกคลุมไปด้วยความเย็นเยือกในยามค่ำคืนอันมืดมิด พอเห็นซ่งสือชูกลับมาก็มีกลิ่นคาวเลือดจางๆลอยมาตามอากาศ สายตาของเขาจับจ้องไปที่มือของซ่งสือชูไม่ถูกผู้ใดทำให้ลำบากใจใช่หรือไม่ ยังดีอยู่ คนมีความสามารถย่อมสามารถภาคภูมิใจในพรสวรรค์ของตนเอง ซ่งสือชูรู้สึกว่าตนก็ถือว่าเป็นคนมีความสามารถคนหนึ่งเช่นกัน ฉะนั้นนางจึงไม่ถือว่าตนเสียเปรียบใดๆกู้จิงหยวนเดินเอามือไพล่หลังไปตามถนนเส้นเล็กๆของหมู่บ้าน ดวงจันทร์ที่ลอยเด่นอยู่กลางนภาสาดส่องลงมาทำให้เงาร่างบนพื้นทอดเป็นแนวยาว ทั้งสองเดินกลับเรือนเงียบๆ เขาหันกลับไปมองซ่งสือชูจากนั้นก็กลับไปยังห้องของตนเอง ส่วนซ่งสือชูเดินตรงไปที่ห้องน้ำ การผ่าตัดที่ไม่ได้เคร่งครัดอะไร นางจึงไม่ได้สวมถุงมือระหว่างการผ่าตัด ไม่ว่าอย่างไรก็ควรใช้ยางโตตงเท่าที่จำเป็น ก่อนการผ่าตัดนางเช็ดมือด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อแล้ว แต่ว่าตอนที่เย็บแผลนางก็จับสองก้อนเนื้อนั้นอย่างเต็มมือ และตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่ามือของนางนั้นสกปรกอย่างยิ่ง ต้องล้างให้สะอาด หลังจากแช่ตัวในบ่อเป็นเวลากว่า2 เคอซ่งสือชูก็เดินออกมา บิดผมให้แห้งแล้วนุ่งผ้าเช็ดตัวเดินกลับไปที่ห้องของตนเอง รอบตัวไม่มีผู้ใดอยู่ซ่งสือชูจึงเดินเข้าไปในมิติ ชำเลืองมองดูต้นทุเรียนที่สูงเท่านิ้วมือดวงตาของนางก็โค้งหยีลง นางใช้กระบวยตักน้ำแล้วรดลงบนต้นทุเรียนเหล่านั้น สายตาของนางจับจ้องไปที่ต้นพริกที่อยู่ในบ้านไม้ไผ่ จำนวนไม่น้อยจริงๆก่อนหน้านี้เอาไปทำน้ำจิ้มพริกไว้เยอะแต่นางเก็บเอาไว้กินเอง หรือว่านางควรทำใหม่อีกจำนวนหนึ่งเอาไปขายให้พวกร้านหม้อไฟ ราคาเหล้าก็ต้องสูงสักหน่อย พริกที่ปลูกในมิติมีส่วนช่วยในการลดน้ำหนักและการเผาผลาญไขมัน นอกจากนี้ยังมีรสชาติที่ดีกว่าและสามารถเอามาใช้เป็นของต้อนรับเหล่าแขกผู้สูงศักดิ์ได้ ส่วนเรื่องการแบ่งระดับหาเงินกับคนรวยย่อมได้เงินมากกว่าหาเงินกับคนจนก็จะได้เงินน้อย ไม่ใช่เรื่องที่สมควรทำมากหรอกหรือ ซ่งสือชูเลือกพริกกองหนึ่งออกมาใส่ในกระสอบ และวางพักไว้เตรียมสำหรับสับทำเป็นน้ำจิ้มพริกในวันพรุ่งนี้ หากสับพริกทำเป็นน้ำจิ้มพริกได้เร็วมากเท่าไหร่ความสงสัยของคนอื่นก็จะตามนางไม่ทัน พักผ่อนหนึ่งคืน กว่าซ่งสือชูจะตื่นขึ้นก็เป็นเวลาเที่ยงวันแล้ว นางลืมตาขึ้นแล้วมองออกไปบนท้องฟ้าอากาศเปลี่ยนจากอุ่นเป็นร้อน โดยเฉพาะในครัวตอนเที่ยงจะยิ่งรู้สึกอบอ้าว เมื่อผลักหน้าต่างออกนางก็เห็นเจ้าสุนัขของนางนอนคลุกอยู่ในกรง ไม่กระฉับกระเฉงเหมือนปกติ ฤดูใบไม้ผลิผ่านมาและจากไปอย่างรวดเร็ว ฤดูหนาวแปรเปลี่ยนเป็นฤดูร้อนอย่างรวดเร็วโดยไม่ทันตั้งตัว ซ่งสือชูสับพริกในครัวอยู่สักพักหนึ่งก็ถูกหยินผิงไล่ออกมาไม่รู้กี่หน มือหยินผิงถือมีดเล่มหนึ่งสับลงบนเขียงปักปัก ฮ่าฮ่า เสียงมีดสับลงบนเขียงดังรัวเร็วจนมองตามแทบไม่ทัน คนที่สมองค่อนข้างช้า อย่างไรก็ต้องมีข้อดีอย่างที่คนอื่นไม่มี ข้อดีของหยินผิงคือไม่ถามไม่คิดอะไรมากว่าพริกเหล่านี้มาจากที่ใด ในเมื่อซ่งสือชูเอามาให้ก็แสดงว่าไม่มีปัญหา นางสับอย่างเดียวเป็นพอ พอซ่งสือชูถูกผลักออกมาก็เห็นหมอสวีอยู่ในลานบ้าน ใต้ตาของหมอสวีดำคล้ำท่าทางของเขาดูเหนื่อยล้าอย่างยิ่ง ท่านไม่ได้นอนทั้งคืนหรือ ซ่งสือชูถาม หมอสวีพยักหน้า คุณชายท่านนั้นฟื้นแล้วหลังจากนี้ควรทำอย่างไรขอรับ ฟื้นแล้วหรือกล้าหาญเหมือนกันแฮะหลังจากนี้ข้าจะให้ยาที่ทำให้ใช้การไม่ได้ระยะเวลาสั้นๆได้รับบาดเจ็บเช่นนั้นหากได้รับการกระตุ้นให้เลือดสูบฉีดอีกผู้ใดก็คงช่วยไม่ได้แล้ว ซ่งสือชูกล่าว ยาที่ทำให้ใช้การไม่ได้ หมอสวีได้รับการความรู้ใหม่อีกครั้ง ในอนาคตหากมีผู้ป่วยที่ต้องการการพักฟื้นรักษาอาการทางเพศ เขาจะได้สั่งจ่ายยานี้เขาเป็นหมอเพื่อรักษาคนไข้ให้หาย ขอแค่ไม่เป็นผลร้ายต่อร่างกายเขาก็ทำได้หมด เพราะคำพูดของซ่งสือชูหมอสวีจึงก้มหน้างุด เขาต้องกลายเป็นไม้แก่ดัดง่ายตอนผมงอกเต็มหัวไปเสียแล้ว เขาเหลือบไปมองซ่งสือชูแล้วถามว่า แม่นางซ่งจะไปดูหรือไม่คุณชายท่านนั้นฟื้นตัวอย่างรวดเร็วแต่ว่าท่อที่ท้องของเขา ก็ปล่อยไว้อย่างนั้นก่อนอย่าให้เขาเคลื่อนไหว รอจนกว่าส่วนล่างจะสามารถขับถ่ายได้เองค่อยดึงท่อออก ซ่งสือชูกล่าวไปดวงตาของนางก็เผยประกายยิ้มออกมา ราวกับนึกสภาพน่าเกลียดของหวังฮั่นออก แม่นางซ่งท่านร้ายกาจยิ่ง หมอสวีไม่รู้จะประเมินค่านางอย่างไร ทว่าเมื่อนึกถึงความสามารถที่ยอดเยี่ยมของซ่งสือชู ทันใดนั้นเขาก็เข้าใจในทันทีคนที่มีความสามารถเช่นนี้ก็คงจะมีนิสัยที่แปลกประหลาด หากจะเป็นคนถ่อมตัวและอ่อนโยนเหมือนเช่นคนทั่วไป แล้วยายต้องลำบากลำบนร่ำเรียนหนังสืออย่างหนักด้วยเล่า หมอสวีมองซ่งสือชูด้วยสายตาที่ชื่นชม คนหนุ่มสาวนี่มีความสามารถไม่เลวเลย นี่สินะที่เรียกว่าเหล่าคนอัจฉริยะอันน้อยนิดที่สวรรค์ส่งลงมาเกิดในโลกมนุษย์ หมอสวีอยากจะพูดอะไรกับซ่งสือชูอีกสักสองสามประโยค แต่ขณะนั้นเองเขาก็รับรู้ได้ว่ามีสายตาตักเตือนส่งมาจากด้านหลัง ค่อยๆหันกลับไปก็เห็นชีเหวินเฉิงนั่งอยู่บนโขดหิน หมอสวีตกตะลึงครู่หนึ่งเขาขยี้ตาแล้วจ้องชีเหวินเฉิงสักพัก ในท้ายที่สุดเขาอดไม่ได้ที่จะสรรเสริญ เมืองถงมีชายหนุ่มรูปงามเพียงนี้ตั้งแต่เมื่อใดดูแล้วเทียบกับท่านจอหงวนได้เลย เสียงของหมอสวีไม่ได้ดังนัก แต่ทั้งซ่งสือชูและชีเหวินเฉิงต่างก็ได้ยินคำชมของหมอสวี แววตาของชีเหวินเฉิงเปลี่ยนไป หมอสวีเจ้าเคยเห็นท่านจอหงวนด้วยหรือ แน่นอนสิ ตอนนั้นตาแก่อย่างข้าไปที่เมืองหลวง ยืนอยู่บนตึกจอหงวนเห็นท่านจอหงวนขี่ม้าสูงใหญ่มาจากไกลๆเขาสวมชุดลายดอกสีแดง ใบหน้าหล่อเหลาทำให้ผู้ใดเห็นก็ต้องทอดถอนใจอยากจะ หมอสวีลูบเคราของตัวเองพลางเล่าเรื่องในอดีตแววตาของเขาเหมือนระลึกถึงความหลัง มุมปากของชีเหวินเฉิงยกยิ้มภายในใจรู้สึกพึงพอใจยิ่ง ทุกวันเขาจะต้องได้รับคำเชยชมเช่นนี้ ซ่งสือชูกลอกตาแล้วเหลือบมองชีเหวินเฉิง คนผู้นี้เป็นพวกคนสองบุคลิกบางทีมารดาเขาอาจจำบุตรชายตนเองไม่ได้แล้ว ท่านจอหงวนในตำนานนั้นสมบูรณ์แบบราวกับเทพเซียนบนสวรรค์ แต่ชีเหวินเฉิงที่อยู่ตรงหน้านางนี้เป็นคุณชายที่หลงตัวเอง หมอสวีไม่มั่นใจว่าชีเหวินเฉิงเป็นผู้ใดแต่ว่าอยู่มาจนอายุปูนนี้แล้ว เขารู้ว่าอะไรเป็นอะไรเรื่องที่เกิดขึ้นในลานนี้เขาจะลืมไป ขณะที่หมอสวีกำลังรู้สึกขอบคุณทันใดนั้นก็มีกลิ่นพริกฉุนมาจากห้องครัว กลิ่นนี้ค่อนข้างคล้ายกับหม้อไฟ เขาเคยกินหม้อไฟนั้นเช่นกันเขาออกไปกินแค่ครั้งเดียว พอยายแก่ที่บ้านได้กลิ่นที่เคราของเขาก็หาว่าเขาออกไปกินเล็กกินน้อยนอกบ้าน อายุเท่านี้แล้วยังขี้หึงอยู่อีก หมอสวีกลืนน้ำลายในครัวกำลังเตรียมหม้อไฟอยู่หรือ หากหมอสวีชอบเอาไปสักไหได้นะ ซ่งสือชูกล่าวแล้วสั่งหยินผิง หยินผิงเดินออกมาพร้อมกับถือไหใบเล็กอยู่ในมือ ซึ่งเป็นไหเล็กที่สุดในครัวที่บรรจุน้ำจิ้มพริกเอาไว้แล้วยื่นส่งให้หมอสวี หมอสวีไม่มีทางปฏิเสธอยู่แล้วเขากล่าวขอบคุณซ่งสือชู และกล่าวว่าวัตถุดิบยาทั้งหมดในโรงหมอของเขาเปิดให้ซ่งสือชูมาเอาไปใช้ได้เลย ไม่ต้องจ่ายเงินจากนั้นเขาก็เดินกอดโถออกไปอย่างมีความสุข